Top 3 สล็อต PG ที่ scatter และโบนัสเข้าบ่อยมากที่สุด เป็นเกมที่มีโอกาสชนะสูงที่สุดใน PG ทั้งหมดทั้งมวล เล่นยังไงก็รวย เล่นยังไงก็แตก แม้แต่ยายแขก็อยากรวยหรือเล่นภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม อันดับที่ 3 นะครับผม กับเกม Fortune Ox นะครับ หรือพี่วัวทองนั่นเอง เกมนี้ถือว่าแอดจัดอันดับให้ที่อันดับ 3 เนื่องจากการกระโดดภายในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะครับผม สำหรับท่านที่มองหาเกมในค่าย PG นะครับ แอดได้คัดสรรมาทั้งหมด 3 เกมให้ท่านเลือกเล่นได้เลย เพราะว่าการเข้าไว scatter และโบนัสรางวัลนอกรางวัลในนะครับ อันดับ 3 นี่ถือว่าที่สุดแล้วนะครับ ในค่าย PG นะครับ จาก 10 เกม 20 เกม 30 เกมก็ตามนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแอดเริ่มจากการ bet 1,000 เนี่ย มันจะได้เยอะกว่าเพื่อนจริงหรือเปล่าเนี่ย โดดจริงนะครับ ไม่กินเงินนะครับ ไม่กินเงินเลย เหมาะมากสำหรับคนที่ทุนน้อยทุนมาก ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเกมอันดับ 3 ขอให้มีทุนนิดนึงครับ ยังถือว่า ยังเหมาะอยู่กับสำหรับคนที่มีทุนน้อยดูดิ bet 1,000ได้5,000นะครับ ไม่ขาดทุนนะครับ อันดับ 3 นี่ถือจัดว่าดีกันเลยนะครับสำหรับวัวทองนะครับผม น่าสนใจนะครับ เนี่ยการปั่นเข้าไปครับผม ปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยๆครับผม 1,000 ได้มา 3,000 ครับ ยังไม่ลง 30,000 นะครับเฮ้ย ปั่น 1,000 ได้ 10,000 เห็นไหมครับเฮ้ยได้อีก 20,000 โอ้โห เกินไปนะ มาต่อกันที่อันดับ 2 เลยนะครับผมกับ Teaser of Aztec นะครับ หรือเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผม ที่จัดขึ้นมาภายในอันดับ 2 นะครับ เพราะว่า เหมาะสำหรับมือใหม่ และคนที่กำลังหาเกมเล่นสุดๆเลยนะครับ นี่แอดมีสูตรนะครับ สาวถ้ำทุน 100 นะครับ ไป 45,000 ได้ยังไงนะครับ ภายในคลิปนั้นเลยครับ เป็นสูตรนะครับผม แตกดีมากๆครับ คูณรัวๆเลยนะครับ โบนัสนอก scatter หรืออะไรแล้วแต่นะโอ้โห ได้มาอีก 5,200 นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่บอกว่า ดีทุกอย่างเข้าง่ายทุกอย่างครับผม อันนี้แอดเริ่มจาก 100 นะครับ เพราะว่าใช้วิธีการกดสูตรนะครับ ภายในคลิป เลยจัดขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เพราะว่ามันสามารถทำกำไร ทำเงิน เล่นยังไงก็ได้นะ มาดูกันเลยนะครับ เนี่ยคือเริ่มจาก bet 100 แล้วนะครับ ไปเรื่อยเลย อันนี้แอดจะตัดบางส่วนนะครับ ถ้าใครอยากดูสูตร ก็รับชมได้ในคลิปเลยนะครับผม โอ้โห มาแล้ว scatter นะ เดี๋ยวจะให้ดู scatter ไปพร้อมกันนะครับว่า ใน 8 รอบกับคูณ 2 เนี่ยจะยังไงนะครับผม คูณ 4 แล้วครับ คูณ 6 แล้วครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ภายใน 6 รอบนี้คูณเยอะแน่นอน มาครับ 1,400 เฮ้ย คูณ 12 แล้วครับ ภายใน 5 รอบ เหลือ 4 รอบแล้วครับผม ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้า scatter เท่าไหร่ มีแต่ได้ไม่มีเสียนะครับ ถือว่าจัดเป็นเกมอันดับ 2 ต้นๆภายใน PG เลยครับ ที่เล่นมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม รอบสุดท้ายครับผม คูณ20ไม่ได้ครับรางวัลรวมเท่าไหร่ 5,700 นะครับ บอกแล้วนะครับว่าถ้าได้ก็มีแต่ได้นะครับผมแนะนำเลยกับสาวถ้ำนะครับผม มาต่อกันที่อันดับที่1นะครับกับอาแปะชัยเซนวินนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่แอดแนะนำเลย เป็นเกมอันดับ1เนื่องจากว่า มีคูณ20ให้เลยตั้งแต่เริ่มต้นกับอีก8รอบทำไมถึงว่ามีคูณ20ให้เนี่ย การเล่นพนันของตัวคูณนะครับ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ขึ้นที่20รอบอยู่ดีครับมาเริ่มกันเลย ได้ตั้ง8รอบนะครับ เผลอๆ ได้โบนัสในโบนัสอีกนะครับผม มาครับเหลือ6รอบนะครับผม คูณ700อะไร1ตัว scatter ใน scatter ไหม มาอีกตัวเดียว100 บาทได้หมื่นกว่าบาทนะคิดดูครับ อันดับหนึ่งนี่ถือว่าสุดจัดเลยนะครับเพราะว่ารางวัลนอก โหดรางวัล scatter ก็โหดนะครับผม ได้อีก9รอบนะครับ scatter มานะครับเมื่อกี้หมุนฟรีไปอีก1รอบนะครับกลายเป็นว่าได้เข้า scatter 2รอบในรางวัลเดียวเลย แอดแพนด้าจัดว่าเกมนี้ถือว่าสุดจัดที่สุด ในเดือนนี้นะครับอันกอริทึมยังไม่รีบปรับแนะนำให้ไปเล่นเลยคนที่มีทุนน้อยทุนมากก็เล่นได้ครับ อย่าลืมนะครับแอดแนะนำว่าเป็นที่เว็บด้วยนะเว็บตรงครับจะทำให้การแตกนี้แตกดีจริงๆนะครับเว็บตรงอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับเข้าไปสมัครได้ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับบอกว่ามาจากแอดแพนด้านะครับผม แคปไปแล้วบอกว่ามาจากแอดแพนด้านะครับรับเครดิตไปเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ